ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำ โดยการนำของท่านผู้อำนวยการสรรเพชรศิริเกต ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำ พร้อมด้วยบุคลากรทั้งหมด สิบเจ็ด คน ขอรายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังต่อไปนี้ การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำ ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน หนึ่ง โครงการส่งเสริมการเรียนรู้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ สำหรับนักศึกษาสกร ดำเนินการแล้วคิดเป็นร้อยละร้อย โครงการการแข่งขันกีฬา สกรกาฬสินธุ์เกมครั้งที่สาม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยจัดการแข่งขันกีฬา ห้า ประเภท ได้แก่ ฟุตบอล วอลเลย์บอล เซปักตะกร้อ เปตอง และกีฬา เพื่อคัดตัวนักกีฬา และเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาสกรร้อยแก่นสารสินเกม ครั้งที่ เก้า ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ สนามกีฬากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ต้านทุจริต สำหรับนักศึกษาสกร ดำเนินการแล้ว คิดเป็นร้อยละร้อย โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ด้วยโครงงานวิทยาศาสตร์ บูรณาการสเต็มศึกษา ดำเนินการแล้ว คิดเป็นร้อยละร้อย การเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชน อำเภอร่องคำ ได้ร่วมดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และส่งเสริม ส่งกำลังใจแก่ผู้ประสบภัยจากเหตุปะทะ บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา โดยมีกิจกรรมการทำพรมเช็ดเท้า ทำได้ให้เลย ซึ่งมีประชาชนสนใจเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก ณ ศูนย์พักพิงชั่วคราว วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษ กิจกรรมตามนโยบายและจุดเน้นสกรประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ เข้ารับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมบูรพา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาแบบฝึกทักษะทางวิชาการ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมบูรพา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ เข้าร่วมการประชุมขับเคลื่อน แผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของกลุ่มงานศึกษา การศึกษาตลอดชีวิต ณ ห้องประชุมบ้านหวาง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพทางการปฏิบัติงานด้านการเงินและพัสดุของบุคลากร ณ หอประชุมบูรพา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาระบบคลังข้อสอบ เพื่อจัดทำเครื่องมือวัดผลประเมินผลรายวิชาบังคับเลือกบังคับ เลือกเสรีและแบบทดสอบซ่อม ประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมบูรพา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ เข้าร่วมโครงการส่งเสริม และพัฒนาระบบประกันคุณภาพ การศึกษา ด้านการจัดทำรายงาน การประเมินตนเอง เอส เอ อาร์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมบูรพา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ เข้ารับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกาฬสินธุ์ ณ ห้องประชุมสมภมิตรศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ งานภาคีเครือข่าย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำ ได้เข้าร่วมงานราชพิธีเนื่องในวันสำคัญต่างๆ ของอำเภอ เข้าร่วมงานจิตอาสาพระราชทานของอำเภอและตำบล และเข้าร่วมกิจกรรมงานของหน่วยงานภาคีเครือข่ายของอำเภอ และงานประจำปีของอำเภอที่จัดขึ้น สกรระดับอำเภอร่องคำน้อมรับ และปฏิบัติตามนโยบายของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้อย่างเต็มความสามารถ เพื่อก่อให้เกิดความสำเร็จต่อผู้รับบริการสังคมและชุมชน สกรระดับอำเภอร่องคำขอจบการนำเสนอข้อมูลเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ